ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับช่อง Zing's Day อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ผมเข้ามาซื้อของที่ตลาดจตุจักรเหมือนเดิมนะครับส่วนสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันเลย วันนี้ก็มาสายเหมือนเดิมครับ พอดีตอนเช้าต้องสอน พาลูกเรียนออนไลน์ก่อนนะครับก็เลยมาสาย มาถึงนี่ก็บ่ายสามพอดีเป๊ะเลย วันนี้มาสายก็เลยต้องแยกกันเดินกับพี่หนันนะครับพี่หนันเดินเข้าตลาดปลาไปแล้วผมรอจอดรถ พอได้ที่จอดรถก็จะเดินตามเข้าไปทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะนัดเจอพี่หนันอีกทีเดี๋ยวต้องโทรหาก่อนพี่หนันอยู่ไหนเราไม่รู้ โอ้ทำไมด้านหน้าเขาปิดหมดแล้วอ่ะ จะมีอะไรให้ชมไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้ชมไหมนะครับเนี่ย โซนตรงนี้ปิดแล้วอ่ะ จริงๆก็เพิ่งบ่ายสามเองนะทำไมเขาปิดเร็วจังเลย เออดูคนเงียบๆอยู่นะครับ หรือว่าวันนี้คนน้อยไม่รู้เขาเลยปิดเร็ว มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่นะ ไม่ไปค่ะเอาบัตรมาเอกสารของเขาหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวผมต้องมาซื้ออาหารปลาด้วยนะครับ วันนี้เดินด้านหน้าก่อนเลยเม่นขยับราคานะครับ อาทิตย์ที่แล้วสามร้อยห้าสิบอาทิตย์นี้สี่ร้อยแล้วนะ หนูก็ขึ้นเป็นสองร้อยแล้ว ราคาขึ้นอยู่นะครับของราคาขึ้นเยอะเลย หลายรายการเลย กระต่ายแคะเอ้ยกระต่ายไทยก็อยู่สองร้อยนะครับ
งั้นหนูเอาเป็นอันเล็กดีกว่า แล้วก็น้ำยา อันข้างในอะค่ะ
พี่หนันเดินมาหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันเลย ไม่ต้องเข้าตลาดปลาแล้วนะครับ พี่หนันเข้าไปให้เรียบร้อยหมดแล้ววันนี้อาจจะไม่มีคลิปเกี่ยวกับตลาดปลาเนาะ กระต่ายแคะ โอ้ที่นี่ยังมีแดดนะบ้านเราไม่มีแดดเลย
แต่วันนี้บ้านเราแดดออกแล้ว
ออกแล้วเหรอวันนี้ เมื่อวานไม่มีแดดเลยนะครับลมแรงมากบ้านผม ปลาหมอนี่ drop หมดฝนก็ตกเออใช่ฝนตกด้วยเมื่อวาน ทั้งหนาวทั้งฝน
วันนี้แดดออกจ้า
อันนี้จะเข้าไปไหนก่อน
พาไปดูชูก้าเลยค่ะ
อ๋อจะไปดูชูก้าโอเค อ๋อเดี๋ยวจะกลับมาเอานกพี่น้ำอีก เมื่อกี้ไม่เห็นพี่น้ำนะอุ้ยเต่าเอียง เดี๋ยวพี่เจ้าของร้านเขาน่าจะจับหงายให้นะถ้าขึ้นไม่ได้
กูมีที่ไหนล่ะ
ไก่ซิลกี้อเมริกา อืมพี่เก๋เปลี่ยนใหม่จากพลาสติกแข็งเป็นเอเขาเรียกอะไรนะแล็กซีนนะไหม เปลี่ยนเป็นแล็กซีนคุมใหม่อีกชั้นนะครับ พลาสติกน่าจะขุ่นเนาะ เดี๋ยวผมจะพาดูกรงแต่งของชูก้านะครับอันนี้ของร้านพี่เก๋ กรงก็ประมาณ สองฟุตนะครับประมาณตู้ยี่สิบสี่หรือหกสิบเซนนะครับโดยประมาณนะฮะ ก็จะมีเปนอนหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรเปไม้เหรออีกหนึ่ง แล้วนี่ก็เปสามเปแล้ว แล้วก็มีบ้านเป็นเป็นรูโพรงอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพื้นรองยาง ขวดน้ำครบชุดพร้อมเลี้ยงหนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าสิบบาท เป็นชุดจัดนะครับ ชุดล่างคิดว่าน่าจะเป็นราคาเดียวกันกับ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ เพราะว่าไม่ได้เขียนราคาไว้แต่ว่าเขาจัดอลังการเหมือนกัน <laughs> เป็นทรงสีชมพู แต่ชุดล่างสุดเก้าร้อยเอ้ยอันนี้จัดเหมือนกันนะครับผมว่าน่าจะเก้าร้อยนะ เพียงแค่คนละสีคนละลายนะครับ อ๋อแต่ถ้ากรงเปล่าสี่ร้อยห้าสิบ พี่หนันได้ยัง
ตัวนี้ตัวนี้ก็
ค่ะ
น่ารัก
นิ่งมาก
อืม
ขอกำไรร้อยหนึ่งแต่มันนิ่ง
สวย
อ่า
เชื่องเชื่อง
เฮ้ย
โมค่ะ เป็นโมเพศเมียนะคะ
โม ringtail นะ
โมเพศเมีย
ใช่โม ringtail จะเป็นบ้อง
หางแว่น
ringtail ก็คือว่าจะเป็นบ้องเหรอครับ
ป้องป้องเหมือนวงแหวน
เป็นบ้องบ้อง
ป้องป้องเหมือนวงแหวนอ๋อ
นะคะขาวสลับดำ
ลิงแหวนเนี่ย
อืม
หางเป็นวงแหวน ringtail ตามชื่อเลย
ใช่
อ๋อมีชื่อเรียกเฉพาะด้วย
ขาขาว อ่า ขาขาวด่างนิดนึง
อ่า
อ่า แต่น้องเชื่องดีค่ะ
ปกติขายเท่าไหร่ครับที่นี่
ที่นี่ก็สองพันห้า
ค่ะ
สาม
สองพันห้า
สอง อ๋อสองพันห้า
ถ้าน้องแบบนี้นะ
ถ้าเป็น ringtail อ่า
ใช่
เป็นหางป้องแบบนี้ที่นี่ขายอยู่สองพันห้า
ใช่อาจจะลดได้นิดหน่อย
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าว่าถ้าขาวกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็
อ๋อถ้าขาวกว่านี้แพงกว่านี้
แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะถูกกว่านี้ตัวผู้ก็สองพัน
ตัวผู้ประมาณสองพันจะถูกกว่า แต่ว่าอันนี้คือในเกรดประมาณนี้นะครับ ขาวแค่นี้นะ ถ้าขาวกว่านี้ก็จะแพงกว่านี้อีก อันนี้เป็นตัวเมียนะครับสองพันห้า
อันนี้ตัวเมียล้วนเลยต้องเอาเล็กมากตัวนี้น่ารักหน้ามันหน้ามันเหมือน
ค่ะ
white face เลยนะ
ใช่หน้าขาว
ตัวนี้นะ ตัวนี้หน้าขาว
อืม
อ่า
ใช้ได้
ได้ค่ะพี่เก๋
ปวดอ้วนกำลังอึอึโชว์เลย
กำลังอือโชว์เลยอือเป็นก้อน
คือโชว์
อ่า
สุขภาพสุขภาพท้องดีนะครับ
น่ารักนะ
ใช
แบบนี้
่
มันกลางปีกแล้ว
<laughs>
เก็บอึ
เนี่ยเป็นก้อนเลย เอามือหยิบออกได้
ออกได้
<laughs>
ไซส์มันใหญ่สามสามเดือนกว่าแล้ว ส่งไปญี่ปุ่นพรุ่งนี้ค่ะ
<laughs> เป็นเพราะอะไรครับหมายถึงช่วงนี้ไม่มี
ค่ะ
white face
คนมันเลิกทำไปเยอะนะคะช่วงก่อนอะเหมือนแบบช่วงที่ราคามันถูกมากๆอะทุกคนก็ แบบเทเทออกขายขายพ่อแม่พันธุ์ออกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเก็บพวกสีสูงสูงเก็บสีขาวสี
ค่ะ อ่า
แล้วพอตอนนี้กลายเป็นรอบที่ลูกค้า
กลับมาเล่น
ต้องการกลับมาเล่นอ่ะมันก็เลยของมันอย่างเงี้ย
อ่ากลับมาเล่น white face อ่า
อืม
เหมือนความ ความต้องการมันเยอะขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
คนเพาะมันน้อยอะค่ะ white face แต่มันไม่เหมือน
อืม
normal นะ normal มันมีตลอดตลอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งนะครับ เผื่อไม่ได้ยินนะครับ พี่เก๋บอกว่าช่วงนี้คนทำ white face มีน้อย เนื่องจากว่าเมื่อก่อนราคา white face มันตกนะครับ พอตกปุ๊บทางฟาร์มที่เขาทำเขาก็เลยดันพ่อแม่พันธุ์ออกเลิกทำ เพราะเขาเห็นว่าราคาไม่ดีแล้วนะครับ พอทีนี้คนทำ white face ก็มีน้อยลงของก็มีน้อยลงทีนี้
ไอเพชร คิดตังค์พี่เขาสองพันเป็นสองร้อยพี่ก็มาจ่ายให้อ่ะ
คราวนี้ตลาดก็เลยต้องการนะครับ พอตลาดเขาต้องการแต่คนทำไม่มีของมีน้อย
โอ้ยขอบคุณก็เลยคิดว่าไม่
ตอนนี้ราคา white face ก็กำลังจะดีขึ้น แต่ของยังไม่ค่อยมี พี่เก๋บอก
ใช่สองพันกับสองพันห้า
ก็เลยกลายว่าตลาดไม่สมดุลเหมือนเมื่อก่อนอีก ก็เลยตอนนี้ราคาขึ้นนิดหน่อย
อีกครั้งนะคะ เจอเจออย่างนี้สองคนแล้วนะ โอนตังมา
อันนี้คือทำความสะอาดเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่ทำความสะอาดน้องค่ะ
เคยทำบ่อยใช่ไหมเนี่ยชินเลยนิ่งเลย
ไม่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะพี่แต่ว่าอันนี้เล็บค่อนข้างยาวก็เลยเอาออกมาตัด
อ๋อเอามาตัดเล็บแล้วก็เช็ดขนทำความสะอาด
ไปแต่เด็กก็ เด็กก็กินเหมือนกันน่ะ
สองสามวันทำครั้ง
ก็ไปเหมือนกัน
สองสามวันทำครั้ง
ใช่ไหมเป็นคนขายกินไว้ใช่ป่ะ ถ่ายไว้
ที่มันนิ่งเพราะมันเชื่องหรือว่ามันเคลื่อนไหวยาก <laughs> มันอ้วน
อ้วน
อืม
ตอนเขาซื้อหนูก็อยู่ด้วยแหละแต่ว่าหนูไม่รู้เด็กคิดเงินก็เออ เมื่อวานมันก็ยุ่งยุ่ง
น้ำยาที่ใช้เป็นตัวไหนครับรบกวนขอดูหน่อย
จะเป็นสเปรย์ค่ะ
อ๋อตัวนี้เองอ่า
ใช่ อันนี้สำหรับของซูก้าเลยตรง
อืม
พอเข้ามาตกใจนึกว่าชูก้าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ normal
อ่า normal เพศเมียค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยได้ขาว
ใช่
อ่า ตัวนี้ได้ขาว แต่ตัวเนี้ยได้นิ่งเลยอ่ะ
อ่า
นิ่งเลย
เชื่อง
เชื่องเลย ตัวนี้อาจจะซนๆนิดนึง ถามว่าชอบตัวไหน หนึ่งสอง นี่ก็ถ่ายเป็นก้อนดีค่ะ
อืมขี้ติดมือเลยแต่ว่าสมบูรณ์นะครับอย่างนี้ปรับท้องดีแล้ว
อ่า สมบูรณ์
กินกล้วยกินอะไรกันเก่ง
ค่ะ
อ๋อกินกล้วยเองแล้วใช่ไหมครับ
กินกล้วยกินแอปเปิลได้
กินกล้วยกินแอปเปิลเองได้แล้ว
อือฮึ อ่า เป็นตัวนิ่งแล้วกันเนาะอ่า
เอาตัวนิ่งไป
ตัวนิ่งลูกค้าน่าจะชอบมากกว่า ค่ะ
ถ้ามือถ้า
อันนี้ normal ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ normal ทั้งหมดเลยค่ะ สีมันจะแบบเหมือนสีระเบิดจะแบบว่า
ทางนี้ได้ไหม
หืม
คนละซอย
ซอยนี้อ๋อได้ได้ เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาร้านแม่พาหน่อยนะครับ ไม่ได้เข้ามาร้านแม่พาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย สองสามอาทิตย์ได้แล้ว หืม
ไก่กำลังผสมพันธุ์กัน
อ๋อ ว้าว สกังเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วก็เหลือแรคคูนเผือกสองตัวแล้วก็ตัวธรรมดาหนึ่งตัว อันนี้หนูยักษ์อะไรนะคา
คาคาบาร่าคาเบียร่า
คาบีบาร่าหรือเปล่า อืมน่าจะใช่แหละ แม่พาไม่อยู่
นี่มีน้องออกมาแล้ว
โอ้
นี่ไง
คลอดลูกแล้ว
น้องสวยอะเนี่ยน่ารักเลย
อืมสีเดียวกันกับแม่เลย
อ่า เส้นหลังสวยชัดเลย
อืม ได้อยู่กรงใหญ่ขึ้น
<laughs>
ทำไมออกตัวเดียวเองเนาะ
ออกตัวเดียวน่าจะตัวเดียวนะ
อืมมีตัวเดียวเอง
แม่แม่โฟตันมีแค่ตัวเดียว
หุยตัวนี้ทำไมเหมือน
เหมือนก็เหมือน
โอ้ขู่
เป็นพันธุ์อะไรอะ
ทรงมันเหมือนเหมือนสิงโตเอ้ยเหมือนเสือใช่ไหม มันเป็นแมวอะไรสักอย่างแน่เลยทรงเดียวกันเลยอะ
อืม
ขู่เลย แม่พาไม่อยู่อ่ะ มีสองตัวนะครับเนี่ย ตัวนี้ยังอยู่นี่
ความขาวสวยดีนะตัวเนี้ย
โอ้โมตัวนั้นสวยใช่สวย
สวยเลยอ่า
โอ้ยลูซิติก
ดูสิติกก็เต็มเลย
มีลูซิติกเหลืองกับขาว
<laughs> แต่ตัวนี้กำลังสวยนะคะ
<laughs> อ่า
เนี่ยกำลัง อ้วน
นอร์มอนก็เยอะ
คู่เนี้ยมันมันมาโตมันค่อนข้างมันดุ
เป็นเป็นแมวเลี้ยงหรือว่าเป็นเป็นแมวอันนี้ฮะ
แมแมวเลี้ยงเนี่ยแหละครับ
แมวเลี้ยงนี่แหละ
ใช่แมวนอกครับ
ชื่อว่าอะไรนะครับ
อ่าพวกเอ่อ sand cat
Sand Cat แมวทะเลทราย
ใช่ครับ
ราคายังไงครับพี่
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะสูงอยู่เนาะ
ใช่ต้องถามแม่ สูงอยู่ครับ
ค่ะแล้วค่ะ
สูงอยู่
แต่ว่า เหมือนแม่เขาบอกว่าคู่นี้เขาแบบจะเลี้ยงไว้ให้มันมีลูกอะไรประมาณ
อ๋อ
คือเนี่ยนี่มาคือเขาดุ
เพราะว่าเขาโตแล้วอ่า
เป็นพ่อแม่พันธุ์ใช่ครับ
พูดง่ายๆแม่พาจะเอามาเพาะลูกขายเอง
เออก็เหมือนว่า
อ่า
ประมาณนั้นอ่าเก็บไว้ไม่ได้ขายนะครับตั้งใจจะมาเพาะลูก
จะเอาเก็บไว้ใช่
แมวทะเลทราย
เออหน้าเขาจะประมาณนี้แหละหน้าดุ
ค่ะ
แต่จริงมันน่ารักถ้ามันเชื่อง
เนาะดูดูขนด้วยเขาอะ
อืม จะอาจจะย้ายที่มาตอนโตด้วยก็เลยระแวงเลยขู่หน่อย
ใช่ใช่ย้ายมาตอนโตใช่
น้องออกแล้วน้องมีชื่อยังคะเนี่ย
แม่แม่ตั้งว่าแสนแหลม
เจแลน
<laughs> ชื่อว่าแจนแหลนนะครับ
นี่นี่เพิ่งเข้ากรงไปเมื่อกี้ <laughs> ย้ายออกไป
โอ้
อืม เจ้าแจนแหลนตัวน้อย
ก็แม่แม่จักรแหลนไง
อืมแม่ชื่อจักรแหลนลูกชื่อแจนแหลน
น่ารักเชียว
โอ้ยน่ารักเนี่ยปกติก็วิ่ง
ใช่ไหมคะ
เหมือนแม่น้ำหนักไม่ลงเลยนะครับเนี่ย
ยังเหลืออยู่หรือเปล่า
ใช่
แม่น้ำหนักไม่ลงเลยแม่ยังอุบเลย
ได้หนึ่งตัว
อืม
ซนมากตัวลูกครับโอ้โหวิ่งเหมือนแม่มันเลยกระโดดโอ้โหทุกอย่าง
<laughs>
เลย ถือว่าแข็งแรงนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงดีมาก
อืม ร้านแม่พาก็ไม่มี white face นะครับได้คำตอบเดียวกันคือ white face ขาดตลาดนะครับ เนื่องจากของมีมาน้อยมากตามที่พี่เก๋ได้อธิบายก็คือว่าคนทำน้อยลงนะครับเพราะราคาเคยตกช่วงหนึ่งเขาหนีไปทำเกรดสูงกันหมด ตอนนี้ก็เลยไม่มีของเลย ในตู้เขามีน้ำตกด้วยนะครับเป็นน้ำตกทรายในตู้ด้วย เอาพี่หนันเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับเผื่อมีอะไรให้ชม แถวนี้ผมอาจจะต้องปิดกล้องก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่จะติดป้ายห้ามถ่ายไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ร้านด้านใน
ตัวไหนคุณนะ ทิ้งเขาเลยลูกค้ามา
โอ้มาร้านพี่ดิวครับ พี่ดิวกำลังถ่ายให้ลูกค้าแน่เลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าขอดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่ส่งไปให้เขาเหรอหรือยังไงครับ
แล้วแต่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ
อ๋อสามารถส่งได้
จะส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเคนี่ใครสนใจพี่ดิวจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ซูย่าฟาร์มนี่อ้าวอ๋อนี่เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง ยังไงก็ลองติดต่อมาดูนะครับ ค่าจะส่งสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่ก็สามร้อยขึ้นไปใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแต่เราก็เวลาดิวส่งใช่ไหมดิวต้องเสียค่าจัดส่งให้กับ
โดยประมาณ
ให้ให้พวกวินมอไซค์ค่ะเพราะว่าดิวจ้างวินมอไซค์เขาไปส่งอีก
อ๋อ พี่ดิวไม่ได้ไปส่งเองพี่ดิวต้องจ่ายค่าส่งให้วินมอไซค์ไปก่อน
เราไม่สามารถ ใช่
อ่ารอบนึงแล้วก็วินมอไซค์ไปส่งอีกอีกรอบนึงอีก
ใช่ ใช่ค่ะเขาจะบวกเพิ่มประมาณหนึ่งร้อยบาท
คือพูดง่ายๆสมมุติค่าจะส่งของรถทัวร์สามร้อยก็ต้องมีค่าวินมอไซค์อีกร้อยบาท
ใช่กลายเป็นสี่ร้อยบาทใช่ดิวไม่เคยบวกเพิ่มเลยนะค่าจะส่งอ่ะลูกค้าชอบถามว่ามันแพงจังก็เขาเรียกมาเท่านี้อะ
เป็นสี่ร้อยโอเค เออ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ
เออ
จะให้ไปส่งทุกรอบแบบว่าบางทีมันไม่ได้อะค่ะแบบว่า
อืม
อืมต้องดูหน้าร้านด้วย
อืม ค่าจะส่งประมาณนี้นะครับสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
จะเริ่มต้นประมาณสามร้อยไหมพี่หรือว่ามีหรือว่าประมาณนี้แหละ
เริ่มต้นสามร้อยเลยค่ะ
เริ่มต้นสามร้อยเลยนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยง
ถ้า ถ้าสามร้อยบาทเนี่ยจะเป็นเอ่อกลุ่มรถตู้ค่ะ
อ่า
สามร้อยเป็นกลุ่มรถตู้
ค่าขนส่งของรถตู้อ่า
ใช่รถตู้ที่สามารถวิ่งได้จากหมอชิดนะคะไปจังหวัดต่างๆก็อย่างเช่นเอ่ออะไรบ้างอ่ะกาญจนบุรีราชบุรี
อืม
เพชรบุรีเนี่ยไปรถตู้ได้ เอ่อจังหวัดจันทบุรีตราด ลพบุรีสระบุรีสระแก้วก็ไปรถตู้ได้เหมือนกัน
กลุ่มภาคกลางว่างั้น
ใช่ที่รถตู้มันวิ่งถึงอ่ะ
ที่รถตู้วิ่งถึงในภาคกลางจะอยู่ประมาณสามร้อยถ้าไปเหนือหรือใต้
ใช่ค่ะ ถ้าไปรถทัวร์ใช่ถ้าไปรถทัวร์จะแพง
รถทัวร์ก็คือเหนือกับใต้
ใช่แต่ใต้จะแพงกว่าเหนือและอีสานนะคะ
ใต้แพงสุดเลยเคยถามบอกแปดร้อยก็มี
เหนือกับอีสานจะพอๆกัน
นกอ่ะถ้าส่งนกอ่ะเขาบอกแปดร้อยเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ใช่แปดร้อยไปเอ่อพวกเอ่อสงขลาอะไรเงี้ยค่ะ
สงขลาแปดร้อย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะไม่อยากให้แพงนะคะไปรถไฟค่ะ
อ๋อ
แต่บางคนเขาก็ไม่สะดวกรถไฟอีกค่ะไปรับสถานีรถไฟได้ค่ะ
รถไฟ ใช่ใช่
อ่าต้องคุยกัน
รถไฟน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักสี่ร้อยเองมั้งคะใต้นะคะ
อืม อ๋อค่ารถไฟประมาณสี่ร้อย
ใช่ค่ะ
โอ้ค่าส่งสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยสำหรับสัตว์ exotic อะไรพี่ดิวส่งได้หมดนะ
อ่า อ่า
ค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าค่าขนส่งก็อยู่
ค่าขนส่งตามราคาประมาณเนี่ยเรามองเผื่อไว้ก่อนเลยสามร้อยขั้นต่ำ
ใช่ แต่บางคนเขาก็เนาะแบบว่า
<laughs> ใช่ค่าส่งแพง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกระรอกสามร้อยค่าส่งมาไปสี่ร้อยห้าร้อยก็ไม่ไหวนะ
อืม อืม
แต่แบบมันเป็นราคาเหมาต่อเที่ยวอะถ้าคนที่ซื้อไปขายจะคุ้มค่าค่ะ
ใช่
อ่า
แต่ถ้า
คนซื้อเยอะจะคุ้มค่า
ใช่แต่ถ้าคนที่ซื้อน้อยอะแบบซื้อตัวเดียวก็ไม่ไหวค่ะ
ตัวสองตัวอ่า
ใช่ก็คือสองตัวสามตัวสี่ตัวถ้ายังอยู่ในกล่องเดียวอ่ะมันราคาส่งเดียว
ใช่ราคาเดียวค่ะ
ใช่
อืม
ต้องหาเพื่อนร่วมทาง
หาเพื่อนร่วมทาง
<laughs> ให้ได้จำนวน ค่ะเท่าไหร่คะวันนี้เจ็ด ค่ะ
หกพันแปด อ๋อนี่คิงเหรอ
ค่ะได้ค่ะ
ผมก็นึกว่าคอนนะเนี่ย ยังว่าราคาหกพันแปดเขียนไว้ในตู้ว่าเป็นคิงนะครับ
จ้า ค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะวันนี้ มาค่ำค่ะมัวจะสอนลูกเรียนออนไลน์โปรแกรมโปรแกรมรอ
แกตบี้ มีเยอะเลย ลูกแกตบี้น้อยนะครับตัวละพันห้าผมเคยถามราคาให้แล้วนะครับ แกตบี้ ถ้าหนูขวัญที่นี่จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ พี่หนันมาดูชูก้า ตามหา white face ครับช่วงนี้ อ๋อมี white face นี่
อ่าร้านพี่อุ้มค่ะ
ตัวผู้
พี่อุ้มมี white face
อ่า
ตัวผู้มีอยู่เหลืออยู่สองตัว
อ๋อ ตอนนี้ไว้เฟซหน้าร้านขายอยู่เท่าไหร่คะพี่
เอ่อตัวเมียอยู่ที่พันห้าครับถ้าตัวผู้หนึ่งพันสองร้อยครับ
อ่า อ๋ออันนี้คือราคา
ตอนนี้หน้าร้านตัวผู้พันสองร้อยตัวเมียพันห้า
ใช่
white face
อ่าสำหรับที่จตุจักรนะคะ
อืมอันนี้ร้านพี่อุ้มพี่อุ้มไหนไหนไหนป้ายป้ายอยู่ไหนนอก
อ่า ร้านพี่อุ้ม
โซนดีซอยสิบครับ
โซนดีซอยสิบป้ายอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายให้อีกทีนะครับ
ดีซอยสิบอ่า
โอ้โหนี่เพียบเลย
ก็จะมี normal มีโมซาอิครับ
อืม
โมซาอิเมีย
เริ่มต้นที่พันแปดประมาณนี้ครับ
อ่าเริ่มที่พันแปด
เริ่มต้นที่พันแปดสูงสุดไปจนถึงสี่ห้าพันเนาะแล้วแต่ความขาว
ใช่ครับแล้วแต่ความขาวครับ
อืม
อืม
ขอดูโม
พี่หนันลองลองดูโม
เหรอ
อ่าขอดูโมเมียสักหน่อย
กรงนี้ตัวเมียฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ขาวดี
อืม
โอ้ตัวนี้ขาวเยอะเลย
ขาวเยอะเลย
ตัวนี้ขาวเยอะ
นี่ก็เป็นตัวเมีย
ค่ะอ๋อก็โมเมียเหมือนกัน
อ๋อกรงนี้ก็ตัวเมีย ข้างล่างก็สวยอันนี้เป็นตัวผู้
ข้างล่างเป็นตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้
ขาวเยอะเลยเนี่ย
อือหือ
น่ะมีแต่ขาว
ใช่
นี่นะครับ ป้ายหน้าร้านร้านพี่อุ้มนะครับอุทัยเพชรช็อปพี่หนันได้แล้ว ได้ white face สองตัวเนาะตัวเมียเอาสามตัวเลยเหรอ
สามตัว ใช่
white face ไปสามตัวเลยนะครับ
รับมาหมดเลยค่ะตัวไหนก็ได้ใช่
เอาเอาเอามาหมดร้านเลย มันหาไม่ได้นะครับพี่หนันเอามาหมดร้านเลยเมื่อกี้สามตัว เดี๋ยวที่นู่นไม่มีของขายเหมือนกัน
แต่ว่าไปซื้อที่หนันได้นะ
<laughs> พี่หนันบอกว่าไปซื้อที่พี่หนันได้นะครับ พี่หนันเอามาหมดแล้ว <laughs> ทั้งร้านพี่เก๋ ร้านป้าพาแล้วก็ร้านพี่อุ้ม เดินกลับมาร้านพี่น้ำแล้วนะครับ จะมารับนกคุ้มพี่น้ำสักหน่อย ที่ร้านหมดละ โอ้นกพิราบบินพุ่ง เอาทั้งไก่ทั้งนก ไก่ไม่หนีเหรอพี่ หรือว่าเขาเขาติดตรงนี้แล้ว
เครื่องเดินแถวนี้แหละ
เชื่องอ๋อ ของนกคุ้มนะครับ เอ่ออาทิตย์นี้ตัวเล็กหน่อยแต่ ขนสมบูรณ์ ขนสมบูรณ์อยู่นะครับชุดนี้ แล้วตัวสีขาวเขาดูยังไงครับเพศหรือว่าดูไม่ได้
ตัวสีขาวค่ะ ถ้ามาถ้าเป็นตัวผู้ตรงตรงตูดอะจะมีสีดำขึ้นมานิดนึง
ตรงไหนนะฮะถ้าเป็นตัวผู้
ตรงเนี้ยตรงตูดอะจะมีสีดำขึ้นมานิดนึง
อ๋อจะมีสีดำไปขึ้นที่ตูดแทน แต่ถ้าสีอื่นจะมีสร้อยสร้อยที่คอ อ๋อ มีตัวอย่างไหมฮะ ตัวผู้มันจะมีสีดำขึ้นที่ตูด สำหรับนกคุ้มสีขาวนะ แสดงว่าในนี้ไม่มีตัวผู้เลย
ใช่ไม่มี
อ๋อ พี่น้ำครับ อันนี้ลิงเน็ตป่าเหรอครับ
ใช่ใช่
เท่าไหร่พี่ตอนนี้
สองพันห้าหน้าร้าน
คู่สองพันห้านะครับ ลิงเน็ตป่านะครับ พี่น้ำให้กินข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกกับข้าวโพดสองอย่าง ผมสั่งซีบ้าฟินไปเพิ่มด้วยนะครับ สองคู่ พี่น้ำเลือกให้เลย พี่น้ำตอนนี้กระจอกชวาสีขาวตัวเท่าไหร่ครับ
หน้าหน้าร้านห้าร้อย
หน้าร้านห้าร้อยเนาะ
มีสีเดียว
มีสีเดียวด้วย หน้าร้านตัวละห้าร้อยนะครับ กระจอกชวาสีขาว ชุดนี้สวยเนาะ มันเป็นแซมแซมสีเนาะ มันเป็นพายใช่ไหมครับ อืม ผม มาซื้อกบเพิ่มนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วสองตัว ที่เขากำลังเก็บร้านพอดีเลย เดี๋ยวถามราคาเต่าตัวใหญ่ให้ด้วยนะครับเนี่ย พี่ซูไซส์ใหญ่เท่าไหร่ครับเนี่ย
จ๋า อ่ามีแปดพันห้ากับเก้าพันค่ะ
แปดพันห้ากับเก้าพันก็คงจะเป็นตัวเล็กแปดพันห้าเนาะ
ค่ะ
ตัวใหญ่เก้าพันอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สองปีกว่า
สองปีกว่า
เพศได้แหละเพศเมียมั้ง
อ๋อพอดูเพศได้แล้วเป็นเพศเมียนะฮะพี่เขาว่าอย่างนี้นะ อ๋อเหมือนใช่เหมือนได้ยินว่าดูเพศได้ตอนอายุสามปีเนาะ ตัวนี้มันสองปีกว่า ตัวตัวเล็กล่ะครับ
ตัวเล็กสามพันแปด
สามพันแปดอายุเก้าเดือน โอเคนะครับเนี่ยเย็นแล้วผมรีบกลับ ถึงทางออกแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับกลับแล้ว